สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
อาจารย์ปูค่ะ
แล้วก็อาจารย์เกตค่ะ ค่ะ จากที่เราได้เรียนการเคลื่อนไหวเบื้องต้นมาแล้วใช่ไหมคะ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นนั้นนักศึกษาจำได้ไหมคะว่ามีกี่ประเภท 3 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ 2 การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และ 3 การเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาฝึกในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ค่ะ เราจะใช้ท่าประกอบจังหวะนะคะ มีทั้งหมด 32 จังหวะค่ะ แบ่งเป็น 16 part ที่ 1 และ 16 จังหวะ part ที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกจังหวะ แรกกันเลยนะคะ 16 จังหวะ
ค่ะ
part ที่ 1 ค่ะ
ไปค่ะ
เราจะเริ่มจากมือซ้ายเสมอนะคะ จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 จังหวะที่ 3 จังหวะที่ 4 จังหวะที่ 5 จังหวะที่ 6 จังหวะที่ 7 จังหวะที่ 8 จังหวะที่ 9 จังหวะที่ 10 จังหวะที่ 11 จังหวะที่ 12 จังหวะที่ 13 จังหวะที่ 14 จังหวะที่ 15 และจังหวะที่ 16 ต่อไปเราจะมาเต้นใช้ท่าประกอบเพลงกันนะคะ
แต่ก่อนบ่คิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดกะได้บ่เคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำ
ต่อไปเป็น 16 จังหวะ part ที่ 2 จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 จังหวะที่ 3 จังหวะที่ 4 จังหวะที่ 5 จังหวะที่ 6 จังหวะที่ 7 จังหวะที่ 8 จังหวะที่ 9 จังหวะที่ 10 จังหวะที่ 11 จังหวะที่ 12 จังหวะที่ 13 จังหวะที่ 14 จังหวะที่ 15 และจังหวะที่ 16 ค่ะ ต่อไปเป็นการเต้นประกอบจังหวะค่ะ
แต่ก่อนบ่คิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดกะได้บ่เคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่
ต่อไปจะเป็นการรวม 16 part 1 และ 16 part 2 ค่ะ
แต่ก่อนบ่คิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดกะได้บ่เคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ชิมราแดกกะตำใหญ่ใหญ่ดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบ่เคยอายผู้ ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผหากมันเป็นจังใดเฮาบ่เคยฮู้แต่
ที่นักศึกษาเรียนครบทั้งหมด 32 จังหวะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ชมเพลินกันเลยใช่ไหมคะนักศึกษาแอบยิ้มใช่ไหมคะแต่ต่อไปนักศึกษาจะให้อาจารย์ยิ้มบ้างนะคะโดยที่
นักศึกษาจะต้องอัดคลิปนะคะ 32 จังหวะอัดคลิปตัวเองเลยนะคะเต้น 32 จังหวะ 2 รอบค่ะโดยนักศึกษาสามารถเลือกใช้เพลงที่มีจังหวะเพลงที่เร้าใจนิดนึงนะคะอย่าใช้เพลงช้านะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะหลับซะก่อนนะคะหลังจากที่นักศึกษาเนี่ยอัดคลิปแล้วนะคะให้นักศึกษาส่งคลิปทาง assignment ใน Microsoft Teams ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนักศึกษาอย่าลืมอัดคลิปตั้งเซลฟี่ตัวเองนะคะแล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้เลยนะคะ ท้ายนิดนึงนักศึกษาอย่าลืมเริ่มจากมือซ้ายตลอดนะคะ
ค่ะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย บ่ชอบหรือหัวใจฮักอายคนเดียว